ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราวันนี้เรามีหนึ่งในรถยนต์ที่หลายคนรอคอย และบอกเลยว่าเป็นการกลับมาที่สุดยอดสำหรับแบรนด์ HUMMER กับคอนเซปต์ใหม่ล่าสุด HUMMER H1 Concept ปี สองพันยี่สิบห้า รถคันนี้เป็นการผสมผสานระหว่างความดุดัน ความล้ำสมัยและเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์ทั้งสายลุยและสายไลฟ์สไตล์ เรียกได้ว่า HUMMER ยังคง ดี เอ็น เอ ความแข็งแกร่งแต่เพิ่มความล้ำสมัยที่ทำให้คนต้องหันมามอง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกบอกเลยว่ารถคันนี้ยังคงรูปลักษณ์อันโดดเด่นของ HUMMER H หนึ่ง ที่เราคุ้นเคยไม่ว่าจะเป็นความบึกบึนของตัวถัง เส้นสายเหลี่ยมที่บ่งบอกถึงความแข็งแรง แต่เพิ่มความล้ำสมัยด้วยไฟหน้าเลดแบบ Matrix Design บางเฉียบพร้อม Daytime Running Light ที่ให้ลุคดุดันและเท่ขึ้นกว่าเดิม กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ HUMMER ยังคงอยู่แต่ปรับให้ดูเรียบหรูมากขึ้นมีการใช้วัสดุอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์บางจุดเพื่อลดน้ำหนัก ตัวล้อขนาดใหญ่ ยี่สิบสอง นิ้วพร้อมยาง All Terrain ที่พร้อมลุยทุกสภาพถนนรวมถึงระยะความสูงจากพื้นดินที่ปรับได้ ทำให้ขับได้ทั้งในเมืองและออฟโรดอย่างมั่นใจ สีตัวถังมีหลายเฉดให้เลือกทั้งสีดำด้านสีขาว pearl และสีบรอนซ์เมทัลลิก มาที่ภายในห้องโดยสาร HUMMER H หนึ่ง Concept สองพันยี่สิบห้า ยกระดับความหรูหราและเทคโนโลยีภายในอย่างชัดเจน เมื่อเปิดประตูเข้ามาจะพบกับดีไซน์ที่เน้นความกว้างและโปร่ง วัสดุภายในใช้หนังแท้คุณภาพสูงผสมกับอัลกันตาราและอลูมิเนียมขัดเงาทำให้ดูหรูหราแต่ยังคงความดุดัน เบาะนั่งเป็นแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและฟังก์ชันนวด หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ถึง สิบห้า นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงแบบ เอ ไอ และจอ Head Up Display ที่ช่วยให้การขับขี่สะดวกมากขึ้น พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง พร้อมปุ่มควบคุมครบครันด้านหลังมีจอสำหรับผู้โดยสารที่สามารถสตรีมคอนเทนต์ออนไลน์ได้ทันที ระบบเสียงเป็นของ Bose แบบ Surround ให้ความคมชัดและพลังเสียงเต็มอารมณ์ และยังมีระบบ Ambient Light ปรับได้หลายโทนสีเพื่อสร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร ในด้านสมรรถนะ HUMMER H หนึ่ง Concept ปี สองพันยี่สิบห้า จัดเต็มด้วยระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งพัน แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นิวตันเมตร ทำให้สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง สามจุดห้า วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ความจุ สองร้อย กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งสูงสุดประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง รองรับระบบชาร์จเร็ว ดี ซี Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลาเพียง สามสิบห้า นาทีเท่านั้น ระบบช่วงล่างเป็นแบบ Air Suspension ที่สามารถปรับระดับได้ตามสภาพถนน มีโหมดการขับขี่หลายแบบทั้ง Normal Sport Off-road และ Extreme Off-road เพื่อให้ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน นอกจากนี้ HUMMER H หนึ่ง Concept ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบอัจฉริยะ และฟีเจอร์ Crab Walk ที่ทำให้รถเคลื่อนที่แบบเฉียงได้เหมือนปู เพื่อความคล่องตัวในพื้นที่แคบ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ HUMMER ในยุคใหม่ ในเรื่องความปลอดภัย HUMMER H หนึ่ง Concept จัดเต็มเช่นกันไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดอับสายตา และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมภาพ สาม มิติช่วยให้ผู้ขับมั่นใจมากขึ้น สำหรับราคาคาดการณ์ HUMMER H หนึ่ง Concept ปี สองพันยี่สิบห้า จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด ถึง สามจุดห้า แสนดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ เก้าถึงสิบสอง ล้านบาทในไทยขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชันที่เลือก ซึ่งบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่ได้เหมาะแค่คนที่รักการลุยเท่านั้น แต่ยังตอบโจทย์คนที่ต้องการรถ SUV พลังงานไฟฟ้าระดับไฮเอนด์ที่มีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร นี่คือการกลับมาที่ทรงพลังของ HUMMER ที่ผสมผสานทั้งเทคโนโลยีล้ำสมัย สมรรถนะที่เหลือเชื่อและความหรูหราที่เหนือระดับ ถ้าคุณคือคนที่ชอบรถที่มีคาแรคเตอร์ชัดเจน บอก